สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วง
หน้าหนึ่งแน่นอนครับ
นะครับ วันนี้เราอยู่กันสองคนคุณปิยนันท์ติดภารกิจนะฮะแหมช่วงนี้นะค่อนข้างที่จะมีภารกิจ
อีกแล้วอื ม กลายเป็นพ่อหนุ่มคิวทอง
อ๋อ นะฮะพูดถึงนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ค่อนข้างเยอะแยะพอสมควรนะครับ
ครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกดีกว่าครับ
มาดูคดีรถหรูสมเด็จช่วงนะครับ มาตามนัดนะครับสำหรับทนายความของวัดปากน้ำ
ครับ
ก็ได้แถลงนะครับ ยืนยันว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีรถเบนซ์โบราณหลีกเลี่ยงภาษี และไม่ได้รู้เห็นใดๆในการซื้อขาย เป็นแค่ผู้รับบริจาคเท่านั้น พร้อมระบุว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษละเมิดสมเด็จช่วงทำให้ประชาชนเกลียดชัง
หรอฮะ
ฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ด้าน DSI ก็แถลงยืนยันว่าทำตามขั้นตอนกฎหมาย ขณะนี้รอการประเมินราคาจากกรมสรรพสามิตครับ
อืมนะครับ
ครับยังเป็นมหากาพย์
นั่นก็เป็นเรื่องราวอ่าที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่เรื่องนี้ครับถือว่าโอ้โหเป็นการ
ใช่แล้วครับ
น่าภูมิใจ
อืม
เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับของชาวไทยทั้งประเทศเลยนะครับ
อ่า
ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆสำหรับนักกอล์ฟสาวคนนี้ครับ
โปรเม
ถูกต้องครับโปรเมเอรียาจุฑานุกาลครับล่าสุดคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ครับรายการ Ricoh British Women Open ที่ประเทศอังกฤษครับเป็นแชมป์เมเจอร์รายการแรกของตนเองนะครับทำให้อันดับพุ่งขึ้นเป็นอันดับที่สองของโลกแล้วนะฮะ
อืม ครับ อ่า ครับ อื ม ครับ
เจ้าตัวกล่าวว่านะครับช่วงเวลาที่ตกต่ำเนี่ยสอนให้เราอดทนครับการแข่งขันในวันนี้แม้จะผิดพลาดแต่ได้รับความแนะนำนะครับจากแคดดี้ให้เล่นช้าลง
อ๋อ
ก็เลยได้ได้แชมป์ไป
ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ดีนะครับ
นะครับทั้งนี้ครับเตรียมนำทัพนักกีฬาไทยสู้ศึกโอลิมปิกครับที่ประเทศบราซิลนะครับในเดือนนี้
อืม อ๋อ เห็นว่ากีฬากอล์ฟของโอลิมปิกเที่ยวนี้เหมือนกับว่า เออเป็นร้อยปีที่ผ่านมาฮะ เพิ่งจะกลับมา
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ครับเพิ่งจะกลับมาแข่งขันนะครับ
โอ้เป็นความรู้ใหม่นะ
ก็ต้องตามลุ้นนะฮะว่า
อ่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์
อ่านะครับ
นะครับได้รุ้นกันนะ
ครับผม มาเรื่องต่อไปนะฮะ มาดูคดีแอบอ้างเบื้องสูงนะครับ กรณีหมอหยอง
ครับ
วันนี้ศาลทหารกรุงเทพพิพากษาจำคุก เจ็ด ปี อดีตเลขานุการหมอหยอง อาร์ตจิรวงศ์วัฒนเทวาสิน ในข้อหาแอบอ้างเบื้องสูง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่จำเลยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุก สาม ปี หก เดือน ทั้งนี้ยังเหลืออีก สอง คดีที่ศาลกำลังพิจารณาอยู่ครับ
นะครับแหมนะพูดถึงเรื่องอ่าเรื่อง
ประชามติ
ประชามตินะฮะเนี่ยกำลังเข้มข้นเลยนะครับเพราะว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ อืม เหลืออีก ห้า วันเท่านั้น
อ๋อวันที่เจ็ดสิงหานะครับแหมเขาก็กระตุ้นกันใหญ่เลยฮะว่าให้ไปใช้สิทธิ์กัน
อืม ครับ อ่า เจ็ดสิงหาประชามติลูก
โอ้โห นะฮะ
โอ้ยฟังกรอกหูกันทุกวันทุกวันใช่
จริงเหรอคุณร้องได้จบไหมอันนี้ผมไม่รู้
ไม่ไม่จบไม่จบ
ไม่จบแต่ท่อนฮุกร้องได้
คือ มันไม่ใช่ท่อนฮุกเป็นท่อนท่อนต้นท่อนต้น
ท่อนต้นแสดงว่าเพลงนี้มีส่วนทำให้คนจำได้
เสียงตามสายคุณ
เอาเหรอผมไม่ค่อยได้ยินเลยพอดีผมตื่นสายนะครับอ่าเรื่องนี้ครับทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ระบุว่าสถานการณ์ขณะนี้เจ้าหน้าที่ดูแลเข้มข้นปกติครับ
อ่า อืม
รวมทั้งไม่ได้ลุ้นว่าร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่ครับ ย้ำว่าถ้าประชามติไม่ผ่านนายกรัฐมนตรีไม่ต้องรับผิดชอบ
ครับ อ่า
ขณะที่จังหวัดสงขลาและปัตตานีครับเกิดปัญหาขึ้นมาครับเพราะมีกลุ่มก่อความไม่สงบไปติดป้ายผ้าและพ่นสีสเปรย์ตามที่สาธารณะครับระบุว่ารัฐธรรมนูญไทยเนี่ยคือเขียนคำว่ารัฐธรรมนูญไทยแล้วก็ขีดเครื่องหมายกากบาท้
ครับ เออ โอ
อ้อ
เดี๋ยวนี้ลุกลามมายังชายแดนภาคใต้แล้วนะครับ
อะไรฮะ
เอ่อเรื่องของการแบบประมาณว่ากระแสคัดค้านนะฮะ
อ๋อเหรอครับอ๋อครับ
อืมครับผมปิดท้ายนะฮะต้องขอเตือนเลยสำหรับสาวๆที่อยู่หอพักแล้วโดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่หอพักคนเดียว
คนที่อยู่คนเดียวก็ต้องหาคนอื่นมาอยู่ด้วย
ใช่ครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับสำหรับโจรมิจฉาชีพคนร้าย
เอาไม่ใช่ทำไมฮะ โจร อ่ะก็ต้องระวังมิจฉาชีพอยู่แล้วแต่นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ใช่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนร้ายที่เตรียมที่จะฉุดเธอเข้าไปข่มขืน
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นครับสาววัย
อ่า
ยี่สิบเก้า ปีแจ้งความกับสถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ดหลังถูกชายวัยรุ่นรูปร่างผอมสูงผิวดำขี่รถจักรยานยนต์ตามติดก่อนขึ้นไปบนหอพักแล้วทำทีเป็นถามเลขห้อง
อืม
ระหว่างที่เจ้าตัวกำลังจะเข้าห้องตนเองก่อนลงมือฉุดแขนและใช้มือบีบคอไม้จะข่มขืน
โอ้
โชคดีนะครับที่เจ้าทุกข์ยังสวมหมวกกันน็อกอยู่ก็เลยบีบคอไม่ถนัดก่อนตะโกนขอความช่วยเหลือทำคนร้ายเผ่นแนบล่าสุดเจ้าตัววอนให้ตำรวจช่วยเร่งติดตามก่อนที่จะไปก่อเหตุกับคนอื่นครับ
โอ้โห
ขอนแก่นนี่จังหวัดใหญ่นะฮะนอกจากสถานเอ่อเหมือนกับว่าเป็นโรงงานแล้วหอพักโรงงานแล้วหอพักนักศึกษาด้วยนะครับ
เออ เออนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันนะครับใครที่กลับบ้านดึกๆดื่นๆนะครับก็ต้องแบบว่าดูซ้ายดูขวานะครับระวังภัยกันด้วยเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้คนเรานะฮะ
มหาวิทยาลัยดังด้วย ใช่แล้วครับ อืม ครับ รู้หน้าไม่รู้
ไม่ไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนเลย
นั่นน่ะสิครับ
นะฮะ
ครับผมช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับจะมีเรื่องราวอะไรนั้นพักสักครู่เดียวครับ